เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับ อ่าโหมด Infinite History นะครับผมต้องบอกว่าโหมดนี้เป็นโหมดอีกโหมดหนึ่งนะที่ผมมองว่ามันแจกเพชรค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้เดี๋ยวพามาทำ mission กัน นะครับผม mission หลักๆถามว่ายากไหมก็อืม ผมมองว่าแอบยากละกันเพราะว่ามันกำหนดว่าต้องมี ตัวละคร cat ใหม่ Earth Beast Fighter แล้วก็ World Tournament โอ้โห แม่เจ้า ไอ้ cat โกคูใหม่ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ World Tournament ถ้าเกิดเราตัวไม่เยอะจริงๆอ่ะ แอบตึงนะ <laughs> เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าคุณควรไปทำผู้เฒ่าเต่ามาเลยครับ อันนี้ได้ใช้แน่นอน เอ้ยใช่ผู้เฒ่าเต่าวะ น่าจะใช่นะ เออ ผมแนะนำให้ทำมาเลยนะ ผมว่า ด่านนี้แหละ โชว์แน่ รับรองด่านนี้โชว์แน่นะครับ ทีมที่ผมจัดมาก็ ประมาณนี้นะครับ คือองค์ประกอบครบนะครับ World Tournament Earth Beast Fighter อย่างละสามตัวในนี้ครบหมดเลยนะครับ World Tournament ก็มีโกคูอ่าผู้เฒ่าเต่าแล้วก็ปิกโกโลอ่าอันนี้ก็สามตัวนะครับผมครบครบองค์ประกอบหมด ที่เหลือก็แค่เล่นให้มันผ่าน แล้วก็สิ่งที่ท้าทายที่สุด ในด่านนี้นั่นก็คือการที่ต้องจบให้ได้ภายใน สิบสอง turn แม่เจ้านะครับผมไม่รู้ผมจะผ่านหรือเปล่านะมาเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราไปลุยกันเลยดีกว่าเราไปแบบว่าไปแบบลุยไปทดสอบทดทดถุยไปทดสอบ <laughs> ไปทดสอบพลังของทีมนี้เนี่ยผมว่าทีมนี้จะโหดเหี้ยมขนาดไหนไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม มาแม่งสิบสอง turn กูจะผ่านปะเนี่ย มันมันแบบมันไวมากในสอง turn เนี่ย โอเค เราลุยไปรวดเดียวเลยแล้วกันนะผมว่าทีมเราคือทีมเรามันเก่งอยู่แล้วไง เออทีมมันโหดไง ทีมมันโหดอยู่แล้วนะ ไป สี่ล้านหก อืมคือเราต้องจบ แล้วบอสไม่มีแปดตัวเพื่อน คือคุณต้องปิดเกมให้ได้ภายในภายในหนึ่ง turn ที่ออกมาโอ้โห แม่งเอ้ยใครมันจะไปทำได้วะ เอออาจจะว่าอาจจะติด mission นั้นนะ ดังตึง โอ้ยโกฮังเพื่อนๆว่าอีโกฮังมันจะรอดไหม ผมว่าอีโกฮังไม่น่ารอดนะเพื่อน แตก อีโกฮังแตกอ่ะ โกฮังมึงค่อยออกมาแบบเฉิดฉายด่านหลังๆแล้วกันเนาะ โกฮังน่าจะเก่งในด่านปิกโกโลเพราะปิกโกโลมันสีม่วงไงผมว่าโกฮังค่อยไปจัดการตอนนั้นเลยนะด่านอื่นก็ให้คนอื่นเขาลุยไปก่อน ไป อืม อืม เจ็ดล้านแปด ผมชอบโกคูตัวนี้มากเลยผมไม่ได้จีจี้ไง เฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้บูม่าผมก็เลยต้องเอาโกคูตัวนี้มาก่อนเพื่อนมันยิงแรงแล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วด้วย ต้องบอกว่ามันตอบโจทย์ผมมากเลยเซ็งว่าเปิดไม่ได้บูม่าไม่ใช่จีจี้นะว่าผิด เฮ้ย ปิกโลมาว่ะก็ไปดีครับ ปิกโลมาวันนี้ก็จัดไปดีครับผม เออ จัดไปเลยนะครับปิกโลมาวันนี้โชว์หน่อย มาดิ ปิกโลโชว์หน่อยเอาไปหกล้านหนึ่ง บอกไปไหนเพื่อน เออโอ้โห เอาปิกโลมึงตีก็ทีเดียวเองนี่โอ้ตีแรงมากนะ ผมว่าน่าจะไปตึงด่านสุดท้ายนะทีมนี้ โอเคผ่านมาเรื่อยๆนะนี่เรา one turn kill ตลอดเลยนะ เฮ้ยเอาแล้วไง พูดไม่ทันขาดคำเลย กำลังจะบอกเลย one turn kill มานี่ไง one turn kill ของจริง มาแล้ว <laughs> มาแล้วครับเพื่อนๆมาแล้วครับของจริง อันนี้แหละจะไม่ one turn kill แล้ว ปิกโลไปเจ็ดล้าน อืม ปิกโลเอาหน่อยคลิ โอ้ยรถนิดเดียวเอง สวยแล้ว โอ้เราสีเราสีเขียวมาเยอะไปเนาะ โอ้โห สุดยอด โอ้โหเอาจัดเลย โอเค ปิกโลไปแล้วก็โกฮังปิดนะ โกฮังบอกมึงมาอย่างงี้เอามาฆ่ากูเลยดีกว่า โอเค โอ้ยดีนะเนี่ย เอาโกคูมาแทง อันนั้นแน่ โกคูมันจะสุดยอดจริงเลยตัวเนี้ย ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆโกคูเอามาหน่อย เออ อือหือ คือ ผมผมผมบอกไอ้ตัวนี้ก็คือ ยู อาร์ ที่เก่งพอกับปิกโลเพราะว่ามันตีเข้าทะลุสีนะเว้ย เมื่อเจอศัตรูหนึ่งตัวมันโคตรดีอ่ะ เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะแพ้สีแพ้ทางแล้วผมก็ลืมคิดเว้ยคือเจอปิกโลก็ไม่ต้องกลัวครับมันตีเข้าเว้ย เออผมลืมไปได้ยังไงวะเนี่ย อ่าโอ้โหอืม ไม่เป็นไร ผมจะเอาแบบนี้ดีวะ อืมอย่างเงี้ยเราต้องเอาปิกโลขึ้นมาตลอดนะ โอ้แต่แบบมันไม่ได้เลยวะ อืม หวังว่าจะ one turn kill ได้นะโอ้โห บ้าเอ้ย เฮ้ยได้อยู่ปิกโลมันโดนตีไงเออเพิ่มคีย์ให้เพื่อนโอ้ลืมไปได้ไงเนี่ย เอา ไป อีกที โอ้โหฝากฝากด้วยโกคู ความหวังของหมู่บ้านติคลิ คลิ โอ้โห สุดยอด โอเคมาแล้ว เฮ้ยมันล็อกด้วยเหรอ บ้าเอ้ย มีล็อกด้วยเหรอนี่ ล็อกก็ล็อกไปมึงล็อกได้มึงล็อกไปนะ ล็อกได้ล็อกไปเลยล็อกได้ล็อกไปเลย ล็อกได้ล็อกไปเลยโอ้โหล้านเก้า <laughs> นี่ก็เบาเลยโกคูตัวนี้ โกคูตัวนี้ไม่ได้ stack เลยเพื่อน โอ้แต่คิสวย เอาปิกโลเอาหน่อย ปิกโลนี้รู้สึกจะความสามารถเหมือนโกคูนะ เจอศัตรูหนึ่งตัวตีเข้าศัตรูสี่นะเออน่าจะเหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้แม่งสองตัวนี้คุ้มมากแปดปีมันลงได้ด้วยไงประเด็น ทีมผมเลยแบบรู้สึกว่าแม่งไอ้สองตัวนี้แม่งโหดโอ้โห เอ้ยจะจบแล้วนะนี่ตัวท้ายแล้วครับเพื่อน เฮ้ยนี่จบแล้วนะ จบนะจบแล้วนะเนี่ยขอดูหน่อย อ่ะ อืมโคตรเท่แต่ไม่มีร่างนี้มาให้กูนะกูงงเหมือนกันทำไมร่างนี้ไม่มา เออโคตรเท่จัดเลยอะทำอะไรโคตรสวย แต่ไม่มีตัวให้กูเล่นกูงง เออโคตรเท่เอ้า แม่งมบเลยเหรอเฮ้ย โอ้โห นายบล็อกอย่างนั้นน่ะหรือ เฮ้ย นี่คุณบล็อกผมเหรอครับ <laughs> ต้องใช้คำนี้เลย นี่คุณบล็อกผมอย่างนั้นเหรอครับ เฮ้ย บ้าแล้ว แสดงว่าถ้าไม่ตายที่เป็นไอ้นี่ใช้กับมันไม่ได้เลยดิเฮ้ยผมมึงรู้ ต้องกายภาพอย่างเดียวปะเนี่ย โอ้โกฮังกูยังหล่อเลยเมื่อกี้ โกฮังแบบโชว์หล่อไปแล้วไง แต่โกฮังบอกมาดิ เฮ้ยยังหล่อเลยแม่งเลย ไม่รู้ว่ามีบล็อกด้วย โอ้โห คือแค่โกฮังก็จบแล้วอะอะไรวะเฮ้ย หรือว่าเราแบบกระต่ายตื่นตูมไปเองวะ คือด่ามา easy มากเลยนะเพื่อนดูจบแล้ว เอ๊ะ หรือว่าเราทีนี้มันแข็งแกร่งเกินไปวะ เออคือแบบ มันโหดอะทีมเนี้ย เออ ผ่านหมดไหมมาดูกันฮะเฮ้ยใช้เวลาไปเจ็ดนาทีเองอะ ผมว่าผ่านหมดว่ะ น่าจะผ่านหมดนะ <laughs> ผ่านหมดครับเพื่อนๆนะผมก็เอาเป็นว่า what the ผ่านหมดเลยนะฮะกู หรือว่าเราคิดไปเองว่ามันเก่งจริงๆมันไม่ได้เก่งหรือว่าทีมเราโหดเกินไปครับ น่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่าว่าทีมนี้มัน โอ พี เกินนะครับ เออบีไฟเตอร์อ่ะมันโอ้โหเพื่อนให้มัน ไม่โหดจริงว่ะ คือแคทเนี้ย potential มันสูงมากมันตัวเก่งนะฮะคือแบบ มัน มันเก่งอ่ะเอาง่ายมันเก่งโคตรแต่มันตัวเก่งอ่ะแคทเนี้ยคือใครไม่เปิดโกคูนี่ผมยังรู้สึกว่าเสียแอบเสียดายนะผมอยากให้คุณได้นะและยิ่งคุณสมมุติคุณเปิดโกคูได้คุณเปิดบูมาได้โอ้โหบูมาผมยังอยากได้เลยเนี่ยยังไม่ได้เลย โอ้เอาเป็นว่า เออก็ก็รู้สึกว่าผ่านมันเร็วดีเนาะแล้วก็ <laughs> ตามนั้นประมาณนี้แล้วกันเนี่ยผมผมคิดว่าเพื่อนรีบไปเล่นนะได้เพชรฟรีๆเลยตั้งยี่สิบเจ็ดเม็ดนะมันได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะผมใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยเนาะแล้วก็เจอกันครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับผม